Born alive สวัสดีจ้ามากินข้าวแล่น้ำกันเนาะคะ่ะตอนสามทุ่มนะคะมาเบิ่งกันค่ะว่ามือน,นี้ได้ยังกินนะจ๊ะกินเนาะคะ่ะมีปลาล่มข้นมีกุ้งอันนี้ก็กุ้งจ้ะกะซิมี่ไอพะะักเนี่ยค่ะเอบักเือเทศ พริกปาปริกาแล้วก็แตงนะจ๊ะแล้วก็ไข่นะล้วก็อันนอ,อันชีสจะเนี่ยอันอันนี้วัวสน่าจะใส่กรอบแผ่นกินกับเอ็นขนมป,ปังขนมปังคือเก่าวละจ้าเนี่ยมาแลง นี่มือเทียงคอยกินนันอาหารนันธรรมดาแนะจ้ะขนมปังนะจ้ะท่านเนยกรแล้วก็อันชีดเอ่ออะไรสักสิ่ง ในชีดค like so yeah, ่ะ yeah. อ so, yeah. oh, no, ันสำหรับแต่ท่านขนมปังแล้วเสร็จเสร็จด้วยจ้าใส่พีทหนึ่ง ไม่กินน้ากันแ้่จ้าไปกินเขาด้วย่จ้าจืด้แต่บนเพื่อจัเขาด้วยจืดแต่จืดๆกปมอมจักหน่อย Der ja, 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 genau. dritten, oder? Zwei ja, Ich habe der Tasche. Kann das nicht Georg machen? Ja, beim letzten Treffen schon versagt. Die ja, ich bin bei ich bin Und warum? Weil ihr seid. Die Steuermehreinnahmen wegen der CD tun der Polizei bestimmt auch gut. Also gut, Overbeck, übernehmen Sie das. Er? ซาฟุเขาทองแซนใครนาะคะเยาะใสนใครแจีขาด้ปรไอดังบึงนังไปียดนามจ้าเฮดเบียวเากันแล้ว มันเนียนตัดยาเมียนคางเฮียนค่ะหกแห้งไม่ได้เมียนโดนแล้วพักหลอดกันเลยนี่เวลาเห็ดเมียนคางเแียนบดมือมันเ้ยค่ะกับแปนจักน้อยอยู่กต่หงขละพ่อใจอยู่ค่ะ เมียนไลยบาได้เพราะเงินยังบ่แหลกอันนี้ขนมปังนะคะทีลือแล้นตัดเครื่องเดียวหยาบยูในี่แบบอึได้ใจห้องตารางเนี่ยนี่แบบอคอยเมียนเอาใจเพราะว่าจะคว้องเงินบม่ได้ยุ่นนะคะไปเห็ดงานกัดมากแค่วมันหยุดมาพูดเดียวแล้วก็สะแต่ตามภาษาท่อนและพูดเทา เราไม่เวลาคิดบมาไปเห็ดเหียผลด้วยกันนะคะะโอเคค่ะคลิปนี้ก็ซ้บเนี้ก็น่จาจะกินข้าวตอนนะะี้ค่ะน้ำเสียาวไปไว้เจอกันคลิปหน้าน,นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ไวยจ้าสวัสดีค่ะ